สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับเรียนถามทั้งสองท่านนิดนึงว่าจากจุดเริ่มต้นที่คนเขามาชวนเราทำกิฟฟารีนเราก็ตัดสินใจลุยแล้วนะจนมาถึงวันนี้เนี่ยคิดว่าอะไรคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทั้งสองท่านประสบความสำเร็จในกิฟฟารีนครับ
มันเป็นการเรียนรู้นะคะอาจารย์เรียนรู้แล้วก็ตามแม่ทีม
ครับ ครับ
มีประชุมที่ไหนไปที่นั่น
ครับ
เพราะว่าเคล็ดลับความสำคัญของกิฟฟารีนก็คือการเรียนรู้
อืม
เพราะว่าธุรกิจกิฟฟารีนมันเป็นธุรกิจของเรา
ครับ
ไม่มีเจ้านาย ไม่มีลูกน้อง
ครับ
นะคะ ต้องเรียนรู้อย่างเดียวเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ
ครับ ครับ
แล้วก็สม่ำเสมอ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเคล็ดลับของเราว่าถ้าเราขยันเรียนรู้สักอย่างทุกอย่างก็จะง่ายธรรมชาตินะเวลาเราจะทำธุรกิจเนี่ยเราจะเปิดร้านกาแฟก็ต้องไปเรียนทำกาแฟเปิดร้านขนมก็ต้องไปเรียนทำขนม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
นะไอ้ครั้นจะมาทำธุรกิจไม่มีประสบการณ์และเล่นจะไม่เรียนเลยเนี่ยมันก็คงสำเร็จยากนิดนึงนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเคยรวมๆไหมครับว่าเราได้รับอะไรจากกิฟฟารีนบ้างความสุขที่ได้รับจากกิฟฟารีนคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อันดับแรกก็คงจะเป็นความสุข เราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ไม่ค่อยเจอใครอย่ามายุ่งกับเรา
ครับ ครับ
แล้วพอทำกิฟฟารีนอ่ะ เราจะมีความรู้สึกว่าเข้าหาคนได้ง่ายขึ้น
เมื่อก่อนเราปิดตัวเอง
ปิดตัวเอง
ไม่ค่อยยุ่งกับใครเราก็เลยรู้สึกว่าพูดง่ายๆตอนนั้นเรามีเรื่องให้คิดให้เครียด
ไม่เครียด
เราก็เลยไม่ค่อยกล้าเจอคนเท่าไหร่แต่พอมาทำกิฟฟารีนเหมือนเปลี่ยนบุคลิกตัวเองใช่ไหม
เปลี่ยนบุคลิกค่ะ
ฮะทำให้เรากล้าพูดกล้าเจอคนมากขึ้นอันนั้นในแง่ของการพัฒนาตัวเองและในแง่อื่นมีอีกไหมครับ
ค่าเจอคน ค่ะ ในแง่อื่นก
รายได้
็ รายได้ก็เงินไม่ต้องพูดถึงนะคะอาจารย์
ฮะ
บ้านที่เหมือนบอกอาจารย์ตะกี้ไปอยู่บ้านเขา
ฮะ
ก็ตอนนี้ก็ซื้อเป็นของตัวเองแล้ว
อ่า
นะคะ แล้วก็มีรถ
ครับ
จากที่ทำงานอยู่ 20 กว่าปีอ่ะ งานแพ้นยางอ่ะ
ครับ
เราไม่กล้าซื้อรถ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ทำกิฟฟารีนเราสามารถ
เพราะรายได้มันไม่แน่นอน
ค่ะ
ครับ
ทำกิฟฟารีนเรามีรถ 2 คันแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ ก็มีอนาคตของลูก
ครับ
ครั้งหนึ่งเคยคุยกับคุณชบา คุณชบาบอกว่า ถ้าฝันอยากได้รถ อยากมีอนาคตของลูกนะ
ครับ
ลองทำกิฟฟารีนที คือคำนี้เป็นคำที่อยู่ในใจตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เราไม่มีอะไรเลย
และเขาพูดมาแล้วได้เราได้จริงๆด้วย
ได้จริงๆค่ะ
ได้จริงอาจารย์
ฮะ
ค่ะ
ตอนพูดตอนนั้นเราอาจจะคิดโอ้เพ้อเจ้อหรือเปล่าอ่ะ แต่เรายังไม่ทันลองเลยไงพอลองแล้วปรากฏว่าได้จริงๆทั้งอนาคตของลูกทั้งรถทั้งบ้าน
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เป็นเงินจากกิฟฟารีนล้วนๆยิ่งรายได้ต่อเดือนที่เข้ามาจุนเจือครอบครัวนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย
กิฟฟารีนหมดเลยค่ะ
นะครับมันก็เป็นรายได้ที่เกินความคาดหมาย
ครับผม
อยู่ตลอดเวลาครับพี่เอล่ะครับนี่เขาได้ความสุขมาเยอะแยะเลยเขามาเล่าให้ฟังพี่เอล่ะครับ ได้อะไรบ้างหลักๆเลย
หลักๆตัวผมว่าผมได้เพื่อนได้คนที่รู้จักเยอะเยอะขึ้น
ครับ
นะครับได้สังคมที่จริงใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้โลกทัศน์ใหม่ๆที่เราไม่เคยเป็น
นี่เขาบอกเมื่อก่อนเขาเป็นคนปิดตัวเองคุณขวัญบอกแล้วพี่เออ่ะ
ตัวผมไม่เชิงงั้นแต่ว่า
เปิดเผย
สังคมมันจะแตกต่างกันครับอาจารย์
อืมครับ
เมื่อก่อนสังคมแบบ คนบ้านๆนะอาจารย์
ครับ
แต่มาตอนเนี้ย คือเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้รู้จักคนที่แบบ เป็นไอดอลเราด้วยหลายๆคนนะครับในกิฟรีเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ได้เพื่อนเยอะๆมากมายแล้วก็ได้ช่วยเหลือทีมงานให้สำเร็จ
ครับ ครับ
ตามมาด้วย
นั่นเป็นงานที่มีคุณค่านะครับทุกวันนี้แรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจในการทำงานของเราอ่ะอยู่ที่ไหนฮะอะไรคือตัวชาร์จแบตให้เราตื่นขึ้นมามีเรี่ยวมีแรงออกไปทำงานทุกวันอะไรคือแรงบันดาลใจ
ครับ ก็ ตัวลูกนี่ครับ
ครับ
ลูกทั้งสองคนนี่นะครับ
ครับ
ตื่นเช้ามาเนี่ยอาจารย์นึกออกไหมเรา ถ้าเห็นลูกปุ๊บเนี่ยมันต้องขอเงินเราอยู่แล้วถูกไหมปกติถึงไม่ทำกิฟรีนแต่วันนี้
อ่า
ทำกิฟรีนเนี่ย มันตอบโจทย์ได้ว่า คนที่เป็นแรงบันดาลใจเนี่ยสองคนนี้แหละ
ครับ
คือทำให้เรา ต้องสร้างพลังให้เยอะกว่าเดิมฮึดสู้ให้เยอะกว่าเดิมและ
ฮึดสู้ขึ้นมา สร้างอนาคตสร้างความมั่นคง
ใช่ครับ เพราะว่า
ครับ
เขาต้องโตขึ้นเรื่อยๆยิ่งตอนนี้ยิ่งต้องใช้เงินเยอะนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้แหละสำคัญมากนะครับ
ครับ ขวัญละครับ
พ่อกับแม่
ครับ
ของสามีแล้วก็พ่อแม่ของตัวเองเพราะว่าท่านแก่มากแล้ว
ที่เราจะต้อง ครับ
ต้องส่งเสีย
ครับ
นะคะ แล้วก็มีลูกก็ลูกเหมือนกัน
ครับ
อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
เขาคือแรงบันดาลใจตื่นมาเห็นเขา เราต้องทำงานเพื่อเขา
ครับ
เพราะเพื่ออนาคต เพราะกิฟฟารีนคือมรดก
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อุ่นใจแล้วมันเหมือนกับอาชีพนี้นี่เราส่งต่อให้ได้อย่างสบายๆทั้งรายได้ทั้งตำแหน่งทั้งธุรกิจนะครับเป้าหมายต่อไปที่วางแผนไว้ในชีวิตวางแผนไว้ยังไงต่อก้าวต่อไปของเรา
เป้าหมายอันไกลก็กิฟฟารีนก็คง Diamond Grand Paradise นะคะแต่ว่าถ้าเป้าหมายอันใกล้นี้ก็
ครับ
ให้ downline แข่งขันทุกอย่างของบริษัท
ครับ
แข่งขัน Junior Fantastic แล้วก็แรลลี่นะคะ
อืม
แล้วก็ เราเป็น Paradise แล้ว
ครับ
เราก็ต้องสร้างทีมงานให้ขึ้นเป็นตำแหน่ง Paradise เหมือนเรา
ครับ
ประสบความสำเร็จเหมือนเรา มีรายได้เยอะเหมือนเรา
ครับ ฮะ ก็จากคนที่เคยอยู่แพลน เนี่ยที่เรียกว่าเราง่ายๆแคมป์อ่ะ
แคมป์
ใช่ครับ
ที่มีสังกะสีเป็นกำแพงนะแล้วก็เป็นหลังคานะแต่วันนี้เหมือนมีบ้านเป็นของตัวเองมีรถเป็นของตัวเองมีเงินเก็บมีรายได้มีความสุขแถมได้ไปต่างประเทศเคยรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตมันเหมือนฝันไหมฮะ
มันเหมือนฝัน
ฮะ
มัน มีความรู้สึกว่ามีธุรกิจแบบนี้ด้วยเหรอ
ครับ
ก็คิดมาตลอด แต่ว่าเราฝันของเราเป็นจริงแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเราก็ทำมาแล้วหลากหลายรูปแบบ
ครับ
ค่ะ
จริงๆมาถึงวันนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่เป็นแรงกายแรงใจส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จครับ
อันดับแรก ก็ต้อง ขอบคุณ คุณหมอต้อยนะครับ
ครับ
ประธานบริษัทกิฟฟารีนนะครับแล้วก็
ครับ
เพราะคุณหมอต้อยเป็นผู้เปิดโอกาสให้กับ หลายๆคนในประเทศไทย
ครับ ครับ
รวมทั้งตัวผมด้วยและครอบครัวนะครับ
ครับ
แล้วก็ ต่อมาก็เป็นทีมงานทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็
ครับ
upline นะครับ
ครับ
คนที่เปิดโอกาสให้ผมนะครับตรงนี้สำคัญมาก
ครับ
ถ้าไม่มีเขานะครับไม่มีคุณจบาลคุณอาชิตวันนี้ผมสองคนก็ไม่ได้มาถึงจุดนี้ได้ครับผม
ครับ
นะครับตรงนี้
คุณขวัญแล้วครับอยากจะขอบคุณ
ก็จะขอขอบคุณ upline นะคะเปิดโอกาส
เช่นกัน
เพราะว่าถ้าไม่มีเขาก็คือ เราก็ไม่เจอธุรกิจดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณ upline สูงสุด คุณนครมณีประสิทธิ์นะคะผอ.จนาการ
ครับ
ที่ช่วยสอนทำงานแบบถูกวิธีก๊อปปี้เดินตามเป็นระบบอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณทีมงาน ทุกคนที่น่ารัก ขอขอบคุณพนักงานเด็กศูนย์ทั่วทุกศูนย์ที่ไม่ได้เอ่ยถึงเพราะใช้หลายศูนย์มาก
ครับ ครับ เขาก็ดูแลเราเป็นอย่างดี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณคุณหมอนะคะ คุณหมอเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆนะคะ ให้ครอบครัวดิฉันดีขึ้น ประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะ
ครับคิดว่าคนที่จะก้าวเข้ามาประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถ้าจะทำแล้วสำเร็จเนี่ยคิดว่าเขาควรมีคุณสมบัติแบบไหนครับ
ก็ คงจะคิดไม่เยอะ ไม่คิดเล็ก ไม่คิดน้อย
เป็นคนไม่คิดเล็กไม่คิดน้อยคือพูดง่ายๆถ้าคิดเล็กคิดน้อยหยุมหยิมมากเกินไปเนี่ยทำไม่ได้แน่ๆนะเพราะฉะนั้นอยากให้มี
ค่ะ
ความคิดในเป้าหมายใหญ่ๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ทั้งสองท่านอยากจะฝากบอกเอาไว้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าเรื่องราวชีวิตของทั้งสองท่านคงเป็นหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดใครมาเปิดอ่านทุกคนก็คงจะได้คิดว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราเนี่ยเราสามารถออกแบบแล้วก็กำหนดได้ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะให้มันเป็นแบบไหนนะฮะและผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมที่กำลังสนใจที่จะกำหนดอนาคตของตัวท่านเองก็ลองดูตัวอย่างของแขกรับเชิญของเรานะครับว่าการเปิดโอกาสให้ธุรกิจกิฟฟารีนก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนั้นมันนำมาซึ่งทั้งความสุขและความสำเร็จอย่างไรวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับทั้งสองท่านที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้กับพวกเราแล้วก็ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันในวันนี้ครับ และในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองครับและวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับพบกับผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญท่านใหม่ได้ในครั้งต่อไปวันนี้ผมและทั้งสองท่านคงต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ